สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาร่องรอยการเรียนรู้กันนะคะ เรื่องนี่แหละตัวฉัน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เราไปฟังเพลงนี่แหละตัวฉันกันก่อนค่ะ ไปกันเลย
ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอน เก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นก็ชม ว่าเป็นเด็กดี ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอน เก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นก็ชม ว่าเป็นเด็กดี
เด็กๆเปิดหนังสือร่องรอยการเรียนรู้ค่ะ หน่วยที่2นี่แหละตัวฉัน หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน เด็กๆดูภาพแรกค่ะ ภาพหมีชั่งน้ำหนัก ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ไปหาภาพหมีนะคะ ภาพที่2กระต่าย ภาพที่3ลิง ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้ครบทุกภาพค่ะ หน้าต่อไป เด็กๆโยงเส้นตามรอยปะและนับไม้บล็อกตามจำนวนอายุของน้องแต่ละคนค่ะ ต่อไปเด็กๆฝึกอ่านออกเสียง แล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพให้ตรงกับคำศัพท์นะคะ ภาพแรก tie เนคไท toy ของเล่น tall สูง thin ผอม fat อ้วน short เตี้ย ชุดใบงานนะคะ หน้าแรกให้เด็กๆสนทนากับผู้ปกครอง เกี่ยวกับวันเกิดของเด็กๆ แล้วระบายสีลงในช่องวันที่และเดือนเกิดของตัวเอง และระบายสีภาพเพื่อนๆให้สวยงามนะคะ หน้าต่อไปเด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพเด็กที่มีเท่ากับจำนวนหนึ่ง หน้าต่อไปให้เด็กๆระบายสีภาพที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเอง หน้าสุดท้ายค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงาม วันนี้ที่คุณครูสอนเด็กๆไป คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ และเด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมทบทวนแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วพบกันใหม่เปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ